ไอ้ทำไมตอนถูสบู่ไม่ปิดน้ำล่ะ รู้ไหมหนึ่งนาทีเสียน้ำตั้งเก้าลิตรเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
งั้นปิดก่อนก็ได้
เนี่ย เห็นไหมแค่เนี้ยมือก็สะอาดแถมประหยัดน้ำด้วย
ทุกคนรู้ไหมคะ การที่คุณเปิดน้ำไว้หนึ่งนาทีจะทำให้คุณเสียน้ำไปทั้งหมด เก้า ลิตร ซึ่งกระบวนการกำเนิดน้ำประปา จนถึงขั้นบำบัดน้ำเสีย จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งจะส่งผลทำให้โลกร้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ้าวสอนแปรงฟันแล้วทำไมถึงเปิดน้ำทิ้งไว้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก น้ำก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอยู่แล้ว
เปิดไว้แบบนี้มันเปลืองนะ ทำไมไม่ใช้แก้วไว้รองล่ะ เดี๋ยวไปหยิบแก้วให้นะ นี่เอาแก้วไว้รองน้ำแล้วปิดน้ำมันจะได้ไม่เปลือง
ไม่เป็นไรหรอก น้ำก๊อกไหลอยู่ตลอดเวลา
รู้ไหมบางพื้นที่เขาขาดแคลนน้ำมากเลยนะ
แค่เปิดน้ำทิ้งไว้ มันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ
มีสิ น้ำแค่หยดเดียว ถ้าพวกเราช่วยกันก็ช่วยได้ทั้งโลกเลยนะ
โอเค งั้นเราจะใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะ
ทุกคนคะ การที่ทุกคนเปิดน้ำทิ้งไว้ขณะที่แปรงฟันจะทำให้สูญเสียน้ำไปทั้งหมด เก้าถึงสิบสอง ลิตรต่อครั้ง ซึ่งถ้าทุกคนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมาใช้แก้วรองน้ำ ก็ทำให้ประหยัดไปได้ สิบ ลิตรต่อครั้ง หรือ หกร้อย ลิตรต่อเดือนค่ะ ซึ่งจะทำให้ลดปริมาณน้ำเสียที่ต้องไปใช้ในการบำบัดต่อไปค่ะ จะเห็นได้ว่าการใช้แก้วเพียงใบเดียวนะคะ จะช่วยเปลี่ยนน้ำเหลือทิ้งเป็นน้ำเหลือใช้ ได้ใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า แล้วก็ไม่เกินความจำเป็นด้วยค่ะ